สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวร้องเจอค่าไฟแพงขึ้น สามถึงสี่ เท่าบิลไม่มีรายละเอียดเขียนด้วยดินสอเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางสาวภวิตา ชัยคำภาอายุ สี่สิบ ปีเจ้าของร้านบ้านฮักคิ้วอยู่สามเหลี่ยมทองคำอำเภอเมืองจังหวัดเลยว่าโดนค่าไฟฟ้าแพงกว่าที่เคยใช้ถึง สามถึงสี่ เท่าเป็นเงินกว่า หกพัน บาทแถมบิลแจ้งของการไฟฟ้าไม่มีระบุว่าใช้ไฟฟ้าไปเท่าไหร่และยอดเงินที่ชำระยังเขียนด้วยดินสออีกด้วยนางสาวภวิตาชัยคำพาเล่าว่าเมื่อวานเห็นมีบิลของการไฟฟ้ามาเสียบอยู่ที่หน้าร้านจึงหยิบมาดูพบว่าไฟฟ้าที่เคยใช้อยู่เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทแพงขึ้นกว่าปกติจนมาเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมค่าไฟแพงขึ้นร่วม สองพัน บาทก็ไม่ได้คิดอะไรจนบิลค่าไฟเดือนเมษายนค่าไฟแพงขึ้นเป็น หกพันหกร้อยสี่บาทสามสิบแปด สตางค์แพงขึ้น สามถึงสี่ เท่าและในบิลยังไม่มีหน่วยการใช้ไฟฟ้าอีกค่า เอฟ ที จำนวนที่ใช้เหมือนทุกครั้งแต่ยอดจ่ายค่าไฟฟ้าเขียนด้วยดินสออีกด้วยจึงสอบถามการไฟฟ้าบอกว่าไฟฟ้าขึ้นเป็นแบบนี้ทุกหลังยังอ้างอีกว่าหน้าร้อนไฟขึ้นมาอ้างแบบนี้ก็ไม่ถูกผลักภาระให้กับชาวบ้านจนเดือดร้อนการไฟฟ้ายังบอกอีกว่าจะให้ช่างมาตรวจสอบมิเตอร์ไฟฟ้าถ้ามาตรวจสอบช่างบอกว่าปกติต้องจ่ายไฟฟ้าที่บ้านก็ใช้เหมือนเดิมแต่ค่าไฟแพงขึ้นเกินไปอยากให้การไฟฟ้ามีมาตรฐานในการทำงานโดยเฉพาะบิลค่าไฟฟ้าที่มาแบบไม่มีข้อมูลอะไรและเขียนด้วยดินสอขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ